อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาก็เปิดรายการที่นี่มั่งสิไม่เห็นเคยทำคอนเทนต์ที่นี่บ้างเลย อ่ะเดี๋ยว
ใครอยากรู้เนี่ย
อ้วน
สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบกับเดียร์ ขอ อวดนะครับ ก็วันนี้ก็ แฟนเรียกร้อง สนามเนี้ย พี่เนี่ยเตะมาประมาณ8 ปีแล้วมั้ง7-8 ปี
เวอร์ จริงเหรอ
จริงจริงเตะมา7-8 ปีแล้วคนที่เป็นคนชวนมาเตะก็คือเป็น อาชื่ออาอ้วนนะครับซึ่งอาอ้วนเนี่ยก็เป็นทหารบก นะครับ สนามเนี้ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อาวุโส มาเตะทั้งนั้น ก็ ส่วนใหญ่จะอายุแบบ45ขึ้นไปประมาณนี้แต่ที่เมื่อ8 ปีแล้วได้มาเตะเนี่ยเพราะว่าอาเป็นคนให้มาเตะแล้วก็อาก็รู้ว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีแรง <laughs> วิ่งสู้แบบคนอายุอาวุโสไม่ได้แบบที่เขาแบบออกกำลังกายบ่อยๆมาเตะนานๆอานี่ก็เปรียบเสมือนพ่ออีกหนึ่งคนเลยนะครับยิ่งตั้งแต่พ่อเสียไปเนี่ยก็มีอาเนี่ยที่คอยดูแลและสำคัญเขาก็จะเป็นคนที่คอยชี้แนะ ชี้นำแนะแนวทางในสิ่งที่มันดี มีหนึ่งคำที่อาเคยพูดอยู่เสมอ ทุกวันนี้ผมก็ยัง จำและนำมาใช้นะครับก็คือคำว่า ถูกต้อง มาก่อนถูกใจนะครับนี่ก็คือคำสอนดีๆจากอา38 องศาเย็นสบาย ตอนนี้ผมก็อยู่กับ อาผมแล้วนะครับ นี่คืออาของผมเองเอาเลย <laughs> นี่คืออาอ้วนครับ
ครับ
อาอ้วนเป็นทหารบกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เตรียมทหาร26จปร37
จบร37ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ กันยานี้ครบ56เต็ม
56เต็ม บอกคนที่ดูหน่อยว่า56ดูแลอะไรยังไงให้มันดู firm อย่างนี้
ดูแลยังไง ก็กินอิ่มนอนหลับออกกำลังกาย
อือฮึ
แล้วก็ งด อาหารที่เป็น ทำลายสุขภาพ
อือฮึ
เหล้าบุหรี่พวกเนี้ย
ไม่เคยสูบเลยหรือไม่เคยดื่ม
เคยแต่เลิกมาหมดแล้วครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลย
อืม
เลิกยังไงหยุดมายังไง
ก็หยุดเลยก็หยุด
บางคนบอกว่าโอ้โหหยุดเลยมันแบบรู้สึกหัวใจจะวายมันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นไหมครับ
ก็เป็นเหมือนกัน
ผ่านมายังไง
ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> ดูเหมือนง่าย แต่ทำได้ ทำได้ถ้าคิดจะทำนะเพื่อสุขภาพ
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยออกกำลังกายยังไงบ้างครับ
ก็มีวิ่งจ็อกเบาๆอาทิตย์หนึ่งประมาณ3-4 วันแล้วก็เนี่ยเสาร์เตะฟุตบอล
อือฮึ
วันไหนมีกอล์ฟก็ไปตีกอล์ฟ
นะครับ ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่ชอบเล่นกีฬานะฮะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ไม่ว่าจะลูกบุตรหลานที่อยู่ในผลไวยพรเนี่ยทุกคนก็จะเล่นกีฬาเป็นหมดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสสนุกเกอร์ตีกอล์ฟก็เป็นหลายคน
ก็น่าจะเจริญรอยตามอานะ ดูทรงละ
ครับ เข้าถึงสนามหน่อย เห็นบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย อาอ้วนเนี่ยเป็นคนแบบขับรถบด
ก็ปี51เริ่มเอาเครื่องมือหนักมาทำเพื่อให้ กำลังพลได้ใช้กัน
ทำไมถึงชื่อทีมว่าเจียระไน
เจียระไนเขารวมจากหลายๆอาชีพ
อืม
ทั้งทหารตำรวจพลเรือน แล้วก็มา รวมกันรวมตัวกัน
อืม
ก็น่ะมาเล่นตั้งแต่ปี51ตั้งแต่ทำสนามเสร็จเขาก็มาเล่นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็รู้สึก ดีใจที่เราได้ ริเริ่มทำขึ้นมาแล้วก็มีคนสานต่อ
อืม ครับก็ เนี่ยครับก็ผมก็มีแบบอย่างดีๆแบบนี้ครับไม่ว่าจะได้เรื่อง vision ความคิดเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องความมีน้ำใจเนี่ยก็ทางบ้านเราก็จะปลูกฝังกันแบบนี้รุ่นสู่รุ่นนะครับอ่ะ คลิป EP ที่แล้วรู้จักน้องสาวไปแล้ววันนี้มารู้จักอาผมบ้างอ่ะ
ช่อง เดียร์ ขอ อวดใช่ปะ
ใช่ แสดงดูจริง
ว่า คงจะมีสาระเนื้อหาดีๆตัวอย่างดีๆให้ติดตามครับ
เพื่อนผมนะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
ไอครับทหารเรือก็มาเตะด้วยกันนะครับก็หลายๆทีมก็สนุกดีครับ
ทหารเรือยศอะไรครับ
อ๋อก็นาวาโทครับ
อ๋อ
แก่แล้วครับ
แก่แล้วโอ้คุณพูดคำว่าแก่ผมเหมือนแก่ไปด้วยเลย
ครับผม
คุณขับเรือเป็นใช่ไหม
เอาเป็นครับเป็น
อย่างนี้สาวๆดูอยากจะปรึกษาเรื่องแบบอุ้ยเรือยังไงอะไรยังไง
โอ้ โหนั่นมันเรือทหารครับก็คนละอย่างกับเรือแต่ก็เหมือนกันแหละครับ
แต่ห้าปรึกษาอยู่เรื่องเรือลำเดียวเลยห้าปรึกษา
เรืออะไรครับ
อย่าให้พูด หรือว่าน้องๆหนูๆที่ดูแล้วแบบว่าเอ๊ะอยากเป็นทหารเรือทำยังไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
อ่าได้ครับได้ครับ
ก็ทักไปถามนะครับไอได้ครับขอบคุณไอมากๆครับผม
ครับผมครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ เคารพนับถือและเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนี่คืออาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขามีแต่แบบว่า นักฟุตบอลเนี่ยวอร์มร่างกายโดยการยืดเส้นยืดสายอันนี้วอร์มโดยเทือน
ครับ คืออันนี้วอร์มทาง สายเลือดฮะเพราะว่า มันจะต้อง
อาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่
66ครับปีนี้
66
ครับผม
เล่าให้แนวทางให้ฟังหน่อยว่า ทีมเจรนายเนี่ยก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกรายปีด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ ก็ รายปีเนี่ยปกติแล้วปีหนึ่ง12 เดือนเนี่ยเราก็จะเก็บ1,200ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าพอเริ่มฤดูกาลแข่งขันเนี่ยถ้าใครจ่ายก่อนเลยครบ1,000เนี่ยก็คือ
อ่าฮะ
แถมให้200ไม่ต้องจ่าย
อ๋อก็คือใครจ่ายก่อนลดให้200เงินก้อนนี้ก็เป็นสวัสดิการ
ครับสวัสดิการ
อะไรบ้างสวัสดิการที่ได้
ก็ เวลาเจ็บป่วย ของนักกีฬานะครับแล้วก็ พ่อแม่ลูกเมียเงี้ยถ้าเจ็บป่วยเราก็มีสวัสดิการช่วยเหลือก็คือพอสิ้นปีเราอาจจะตัดชุดใหม่เราก็จะเอาเงินส่วนนี้
อืม
มาตัดชุด
อ่า
โดยที่พวกเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม
ถ้าแบบ อ่า
ผ่านมาเนี่ยพอถึงสิ้นปีเนี่ย เราจะ ถามในลูกทีมว่าใครมีที่ไหนบ้างที่ขาดแคลนพวกอุปกรณ์กีฬา
อืม อ่าฮะ
หรือ แม้กระทั่งเครื่องเขียนเครื่องอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
เราก็จะจัดไปให้โดยที่ไม่ไกลมากนะ
ไม่ไกลมากก็คือถ้าเป็นแถวลอนดอนแถวสเปนก็จะไม่ไปให้
อ๋อไม่ไปไม่ไหวอะส่วนใหญ่จะไป <laughs> ตอนนี้ถ้าไปก็น่าจะไปรัสเซีย
<laughs> โอ้แล้วผมในการมาเล่นบอลเนี่ยของทีมเจรไนเนี่ย ตอนนั้นเราเคยประชุมไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
แนวทางเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
เป้าหมายมีอยู่แค่3อย่าง
สามอย่างอะไรบ้างหนึ่ง
อย่างที่หนึ่งคือเล่นเพื่อสุขภาพ
อ่า
ให้ร่างกายแข็งแรงสองเน้นคือไม่ให้บาดเจ็บ
อ่าสองคือไม่ให้บาดเจ็บ
คือพยายามเล่นไม่เข้ารุนแรงสุดท้ายก็คือเราจะได้เพื่อนใหม่
อ่า
พอได้เล่นปั๊บกับทีมใหม่ๆเนี่ยเราก็จะได้เพื่อนและฟุตบอลนี้เป็นกีฬาที่ยอมรับเลยว่า อ่านจิตใจคนออกง่ายสุด
อืม
ใครเป็นคนแบบไหนเพราะถ้าเกิดว่าเล่นด้วยความรุนแรงเราจะเตือนแล้วไม่ได้
อืม อืม
นะครับ
บอกว่าสนามของเราเนี่ย ทางต้องบอกว่าในย่านดอนเมืองเนี่ย
ดีสุดแล้วครับ
คือ ดีที่สุดแล้ว
ไม่มีใครดีเท่านี้แล้วแล้วตอนนี้ไฟเพิ่มมาอีกแผงข้างบนเนี่ย
อืม
ครบเลยผมคิดว่าวันนี้ได้เห็นไฟสว่าง
ผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะที่ผมเคารพนับถือแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ ในสนามเนี่ยทุกคนจะต้องให้ความเคารพแล้วก็เกรงใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ผอ.ตุ่นนะครับผอ.อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ครับ
62ครับ
62
ครับ
บอกหน่อยดูแลร่างกายยังไงครับให้แข็งแรงแบบนี้
ก็ออกกำลังกายครับ ผมก็ตีเทนนิส ฟุตบอล กอล์ฟ
อือหือ
เกือบจะ7 วันอ่ะถ้าฝนไม่ตกเตรียม21ปล32
นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือและน่ารักอีกหนึ่งท่านที่ผมมาเจอทุก แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับ
ผมเป็นคนดูแลสนามให้เขาด้วย ดูความสมบูรณ์ครับ
<laughs> อ่า
น้ำไม่ให้ท่วม
อ่า
เพราะก็ตอนช่วงนี้เขามีการแข่งขันอาวุโสอยู่
ครับ ก็นี่ก็ต้องบอกง่ายๆว่าใครจะมาเตะมาขอใช้สนามก็นี่คือเป็นคนที่
ประสานงานให้ประสานงานให้
อนุมัติ ประสาน อนุมัติเลยดีกว่าง่ายๆง่ายๆ <laughs> อ่ะ
เดียอยู่ช่องอะไรนะครับ
เดี๋ยวอยู่ช่องอะไร ช่อง 7มันก็ไม่ใช่ครับชื่อ
อะไรนะ
เดียร์ขออวด
เดียขออวดก็ขอให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ขอบคุณครับนะครับบอกว่าไม่เคยดูเลยนะครับผอ.บอกว่าไม่เปิดเลยช่องนี้ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพี่บอยกับพี่อาร์มนะครับที่จะเป็นคนเป็นเหมือนทั้งแพทย์สนามเป็นผู้ดูแลผอ.นะครับ น้อยคนแขกพี่เมาแล้ว
อย่างนี้
นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ ตลอดที่มาเตะ 7-8 ปีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ คือกระตุ้นผมตลอดเวลา สวัสดีครับพี่โจ
<laughs> สวัสดีครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
45
45แล้ว
ใช่
ยังฟิตอยู่เหมือนเดิม
ใช่
เคยได้ข่าวมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่โจเคยเป็นนักฟุตบอล หลักของอะไร
สื่อสารนี่แหละกับสีเรา
คือ
สารแต่ว่า มันกึ่งอาชีพอ่ะก็คือรับราชการไปแต่ว่าซ้อมบอลทั้งปี
วันเนี้ยที่ฟิตอย่างนี้อยู่ยังว่ายน้ำยังทำอะไรอยู่เล่าให้ฟังหน่อย
เหมือนเดิม ก็เช้านี่ต้องมีเล่นเวท9 โมงถึง 10 โมงชั่วโมงหนึ่ง บ่ายนี้บ่าย 2ก็ว่ายน้ำ
อือฮึ
ชั่วโมงหนึ่งขึ้นจากว่ายน้ำก็วิ่งอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม
4 โมงเลิก คือเดียเนี่ยทรงบอลอ่ะมันได้มีแววว่าจะไปต่อได้ มีทางบอล
ทางบอลดีทางบ้าน
ทางบ้านก็ดี <laughs> ขึ้นพัฒนาขึ้น แต่ก็ยัง ไม่มากเพราะว่าดูแล้วยังไม่ค่อยมีเวลาเล่น
อืม
เพราะ
ติดผู้หญิง ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ไม่รู้ให้ไปเคลียร์เองนะเว้ย <laughs> เพราะว่าเล่น บอลนะมันต้องรักษาสภาพร่างกายแล้วเดีย พอจะไปได้อะมี ทำเกมได้ป่วนได้อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
มีโอกาสได้ประตูบอลไปถึงทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้อง รักษาสภาพหน่อยนั่นเองในสนามมันกระตุ้นอย่างมันสไตล์นี้
อ่ะ อ่าคือต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนแมนยูและชอบรอยคีนนี่
เนี่ยประมาณนั้นเลย
แหละ นี่แหละรอยคีน
นี่แหละ
นะครับก็ขอบคุณพี่โจมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นอายคนหนึ่งอะอาชูสวัสดีครับอาชู
สวัสดีครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้53แล้วครับ
โอ้โหยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs>
ดูแลสุขภาพยังไงครับ
ก็ออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับผม
ก็ที่เห็นเลยอย่างแรกก็เป็นน้องที่ นิสัยดี นิสัยดี ก็เวลามาเล่นกีฬาเจอพวก พี่ๆน้าๆอะไรก็ มารยาทดีอ่ะ <laughs> มารยาทดีเป็นเด็กที่มีมารยาทดีแล้วเล่นกีฬาก็สุภาพ
อื ม
นะครับ ก็ขอให้มาเล่นกันบ่อยๆ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ช่วยเล่าวีรกรรมตอนอยู่กับอาให้ฟังหน่อยสิ
<laughs> บอกเลยคำเดียวว่าเยอะ เยอะพอสมควรเลย
เออแบบคนแสบเหรอ
เอาวีรกรรมที่แบบ ผมคิดว่าอา ไม่น่าจะคิดว่าไม่น่าจะจำได้ วีรกรรมนี้ก็เป็นตอนสมัยยังเป็นเด็กต้องไปเข้าค่ายเนาะ เราก็แบบว่าอาเป็นทหารบกด้วยความที่เราแบบ อยากจะไม่เหมือนเพื่อนอยากจะเป็นยูนิค เราก็ให้อาเนี่ยไปเอากระเป๋าของทหารบก มาหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ให้ เอากระติกน้ำ ของทหารมาอีกหนึ่งใบ ซึ่งคนอื่นเขาจะใช้แบบกระติกน้ำแบบทั่วไปอะ แต่เราเป็นแบบของทหารบกไปเป้ก็เป็นของทหารบกเท่มากเสียดายว่าในยุคนั้นแบบกล้องถ่ายรูปมันไม่ได้แบบหาซื้อกันง่ายๆนะก็เลยไม่มีรูปนะครับ ทีเด็ดตรงที่ว่าคือผมเนี่ย เอาไปทำหาย เป้กลับแต่กระติกน้ำหาย ซึ่งแล้วก็เอาไปคืนอาแล้วก็แกล้งทำเป็นเนียนๆว่าแบบเฮ้ย หายไปแล้วหรืออะไรก็แบบไม่ได้บอกอะผมก็จำไม่แม่นนะเพราะเด็กมากแต่เหมือนรู้อย่างหนึ่งว่าเหมือนตอนนั้นอาก็แบบโดนทำโทษด้วยเนาะโดนอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะซึ่งคลิปนี้ออนไปอะ อาก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคนที่ทำกระติกน้ำหายเนี่ยคือผมเองไม่ใช่อาก็กราบขอโทษอาอ้วนณจุดนี้วันนี้ด้วยแล้วกันซึ่งเป็นเรื่องความลับที่ไม่เคยบอก เรื่องที่สองก็คือว่าอาเนี่ย ตอนนั้นผมต้องไปเข้าค่ายเข้าแคมป์อะไรสักอย่างเก็บตัว แล้วก็ต้องแบบใช้รองเท้าวิ่งผมก็ไม่มีก็ไปออดอ้อนเอาจากอา อาก็ซื้อให้นะ แต่ผมก็ เช่นเดิมครับวันไปเข้าค่ายผมเอารองเท้าทิ้งไว้บ้านอาแบบตัวเปล่า <laughs> ซึ่งรองเท้าวิ่งตอนนั้นก็เป็นราคาค่อนข้างสูงยี่ห้อบุ๊กนะผมจำยี่ห้อได้เลย
อาโกรธไหม
ณวันนี้ยังไม่รู้เลย จริงๆก็มีวีรกรรมอะไรอีกเยอะนะแต่ก็ โดนบ่นไปแล้วนะจริงๆมันไม่ได้บ่นนะอาเขาไม่ได้บ่นหรอกเขาก็จะพูดในถึงเรื่องความถูกต้องให้ผมฟังอะว่าเอ้ย ทำแบบเนี้ย มัน ผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วก็ มันทำให้ไม่เป็นลูกผู้ชายนะครับ
โอ้ยอากาศร้อนไม่ไหว อันนี้คือจะไปไหนต่อไหมคะเนี่ย
วันนี้ก็มีไปร้องเพลงนะครับ เหนื่อยมากกับ30 นาที
โอ้ยแดด
กับแดด40 องศา
อันนี้กลับเลยไหม <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ต่อเลยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะคะอันนี้คือคนไม่ไหวแล้วจ้า